ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่142ด้านข้างน้ำตกมู่เฉินนั่งอยู่บนก้อนหินโดยมีรั่วรี่เนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆตอนนี้นางกำลังหลับตาเข้าสู่สภาวะการฝึกฝนมองดูร่างคนงามเนี่ยอย่างรั่วรี่แล้วมู่เฉินเองก็พยายามข่มใจตัวเองตอนนี้เป็นเวลาที่มีค่าของเขา เขาต้องคว้าทุกวินาทีไว้เพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองไม่อย่างนั้นเมื่อช่วงสุดท้ายอันดุเดือดของศึกเบญจภาคีมาถึงการที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำกันเพราะมีพยัคฆ์หมอบมังกรซ่อนมากมายในสงครามครั้งนี้เขาคุ้นคิดอยู่ในใจจากนั้นก็เริ่มกำมือเกิดประกายแสงหลิงบางอย่างต่อมาเป็นป้ายเทพนาทั้ง6ป้าย แสงสีเขียวโชติช่วงพลังชีวิตเริ่มตอบสนองออกมามู่เฉินคว้าป้ายเทพนาทั้งหมดเอาไว้และหลับตาลงขยายกระแสจิตก่อนที่จะเบปากด้วยความผิดหวังนั่นเพราะเขาสัมผัสได้ว่าภายในป้ายเทพนาว่างเปล่า รวมถึงวิธีการเรียนรู้กระบวนท่าระดับเส้นชูขั้นเล็กด้วยเห็นได้ชัดว่ากระบวนท่าในป้ายเทพนาสามารถเรียนรู้ได้เพียงคนเดียวต่อหนึ่งป้ายเท่านั้น เมื่อไหร่ที่เปิดเพื่อเรียนรู้แล้วข้อมูลที่อยู่ในนั้นจะหายไปจนหมดมีหน้าเขาถึงได้ป้ายเทพนามาจากมือของหวูหญิงหญิงกับสำนักศึกษาสี่สมุทรได้อย่างไม่ยากที่แท้มูลค่าส่วนใหญ่ที่อยู่ภายในนั้นถูกพวกเขาใช้ไปจนหมดแล้ว ทว่าแม้จะรู้สึกผิดหวังแต่ก็คาดเดาไว้ได้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะเหตุผลที่เขาเก็บสะสมป้ายเทพนาได้จนครบไม่ใช่เพราะต้องการเรียนรู้กระบวนท่าระดับเส้นชูขั้นเล็ก สัญลักษณ์ต้นไม้โบราณปรากฏบนหน้าผากแสงสีเขียวกระจายออกมา ก่อนปกคลุมป้ายเทพนาตรงหน้าเอาไว้ทั้งหมด ตอนนี้ป้ายเทพนาทั้งหกเริ่มสั่นขณะพลังสีเขียวแผ่กระจายออกมา มากขึ้นจนถึงขีดสุดตัวเขาสังเกตเห็นว่าป้ายเทพนาเริ่มรวมตัวกันอย่างช้าๆ หยดของเหลวสีเขียวนั้นปรากฏทีละหยดทีละหยด ก่อนจะลอยออกไปภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียง1 นาทีป้ายเทพนา6ป้ายก็รวมตัวกันเปลี่ยนเป็นกลุ่มก้อนของเหลวสีเขียวปั่นป่วนขนาดใหญ่ พื้นผิวของเหลวมีหลายชั้นราวกับเปลือกของต้นไม้โบราณ ตอนนี้สัญลักษณ์ต้นไม้นั้นปรากฏบนหน้าผากมู่เฉินเลืองรองต่อมาลำแสงสีเขียวก็ยิงออกไปยังกลุ่มของเหลวสีเขียวตรงหน้า เสียงปะทะดังขึ้นจากด้านในของเหลวนั้นก่อนเขาจะเห็นว่าตรงใจกลางของเหลวเริ่มแปรสภาพเป็นของแข็ง เหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่ดูคล้ายกับเปลือกไม้สีเขียวที่มีขนาดเท่าฝ่ามือ กลิ่นอายโบราณนั้นปรากฏออกมาเต็มไปด้วยพลังแห่งชีวิต เมื่อเปลือกไม้โบราณปรากฏแล้ว สัญลักษณ์ต้นไม้บนหน้าผากของมู่เฉินก็เริ่มสลายหายไปมู่เฉินยื่นมือออกไปของเหลวสีเขียวสดก็แตกเปลือกไม้สีเขียวที่อยู่ในนั้นก็ร่วงลงมา ตัวเขามองเปลือกไม้โบราณในมือนั้นด้วยความสนใจ เขาเห็นอักขระโบราณปรากฏอยู่บนนั้น ทุกถ้อยคำรวมสลักซับซ้อน นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป้ายเทพนาหรือมู่เฉินพึมพำตอนนี้เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและดีใจมากๆ แสงสีเขียวนั้นกระจายออกจากฝ่ามือ จากนั้นก็เจาะไปยังหัวของมู่เฉินด้วยความเร็ว ในเวลาเดียวกัน เสียงดังกึกก้องราวกับมีการระเบิดอยู่ ข้อมูลโบราณตะการตาและคลุมเครือนั้นปรากฏออกมา แสงสีเขียวเป็นประกายอย่างต่อเนื่อง ภายในดวงตามู่เฉิน ค่อยๆหายไป ในตอนนั้นเองความอัศจรรย์ใจและความปิติยินดีจึงปรากฏ คัมภีร์มู่เซินข้อมูลโบราณไหลทะลักเข้ามาในสมองของมู่เฉิน คือวิทยายุทธสองวิชา ซึ่งหนึ่งในนั้นรู้จักกันในชื่อคัมภีร์มู่เซิน ยิ่งกว่านั้น สิ่งที่ทายมู่เฉินรู้สึกตกตะลึงก็คือคัมภีร์มู่เซินเป็นกระบวนท่าระดับเซินชูขั้นใหญ่เลยทีเดียว กระบวนท่าระดับเซินชูแบ่งออกเป็น3ขั้น เล็ก ใหญ่ และเต็ม แม้จะมีความแตกต่างกันเพียงคำเดียว ระหว่างเล็กกับใหญ่ แต่ตัวเขาเข้าใจความแตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นดี หากกระบวนท่าระดับเซินชูขั้นเล็กทำให้จิตใจจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนสั่นไหว ขั้นใหญ่นั้นจะดึงดูดความโลภของเราจอมยุทธออกมาเลยทีเดียว คัมภีร์มู่เซินเป็นกระบวนท่าเซินชูขั้นใหญ่ขนาดแท้ ว่ากันว่ากระบวนท่าระดับเซินชูขั้นใหญ่ เป็นสิ่งที่นำไปสู่การก่อตั้งตำหนักเทพนา แม้แต่ภายในตำหนักเทพนาเองก็มีเพียงระดับผู้อาวุโสเท่านั้น ถึงจะมีคุณสมบัติเรียนรู้และฝึกฝน วิทยายุทธระดับเทพนี้ได้ คัมภีร์มู่เซินนั้นลึกลับ เมื่อผู้ฝึกสามารถเรียนรู้ได้สำเร็จ ก็จะสามารถดูดซับพลังงานต้นไม้อันหลากหลาย ภายในรัศมีหมื่นลี้ ส่วนความแข็งแกร่งของพลังขึ้นอยู่กับพลังของผู้ฝึกเอง แน่นอนยังมีองค์ประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือภูมิประเทศหรือสภาพแวดล้อมโดยรอบ ถ้าผู้ฝึกต่อสู้อยู่ในป่านั้น พลังของคัมภีร์มู่เซินก็จะสร้างความตกใจให้กับผู้พบเห็น ยิ่งกว่านั้นจำนวนต้นไม้มากมายมหาศาลในสภาพแวดล้อม จะยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับอำนาจของคัมภีร์ แต่ทว่าถ้าคนคนนั้นอยู่ในทะเลทรายหรือทะเล พลังจะโดนลดทอนลงไป จนแม้กระทั่งอยู่ในระดับเซินชูขั้นเล็กก็ว่าได้ จากข้อมูลที่เข้ามาในสมองนั้น เขาได้รู้ว่าในยุคโบราณตำหนักเทพนามีผู้อาวุโสคนหนึ่ง ฝึกคัมภีร์มู่เซินคุมพลังผู้อาวุโสคนนี้ อยู่ระดับจื้อจุนขั้นห้า ขณะได้รับภารกิจภายนอก เขาปะทะกับศัตรูที่อยู่ระดับจื้อจุนขั้นเจ็ด และสถานที่ที่ต่อสู้คือป่ารกชัน ซึ่งบังเอิญมากที่นั่น เต็มไปด้วยต้นไม้ชนิดหนึ่ง ชื่อว่าต้นอูทง ขนาดเล็กขึ้นเป็นดง นี่เป็นต้นไม้หลิงที่มีคลื่นหลิงบริสุทธิ์ ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นก็ชัดเจนผู้อาวุโสระดับจื้อจุนขั้นห้าใช้คัมภีร์มู่เซินทำให้คู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับขั้นเจ็ดบาดเจ็บเจียนตายจากการโจมตีกระบวนท่าเดียว จากเรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าสภาพแวดล้อมที่ดีมีความสำคัญต่อคัมภีร์มู่เซินน่าสะพรึงจริงๆมู่เฉินอดไม่ได้จะอุมานด้วยความชื่นชมพร้อมรอยยิ้มคัมภีร์มู่เซินน่าสะพรึงอย่างยิ่งแต่เงื่อนไขด้านสภาพแวดล้อมการต่อสู้ค่อนข้างเนี่ยจำกัด คงไม่มีใครเจอศัตรูในสภาพแวดล้อมที่เป็นผืนป่ากว้างใหญ่ทุกครั้งไม่มีสิ่งนี้พลังของคัมภีร์มู่เซินจะลดลงอย่างมาก ยิ่งจะให้มีต้นไม้ที่มีจิตวิญญาณในสภาพแวดล้อมเรื่องนี้นับว่ายิ่งยาก นี่ท้ายมู่เฉินรู้สึกเสียดายถ้าไม่ใช่เพราะข้อจำกัดด้านสภาพแวดล้อมที่มีคัมภีร์มู่เซิน คงจะมีพลังโดดเด่นที่สุดหนึ่งวิชาในบรรดากระบวนท่าระดับเซินชูขั้นใหญ่ ด้วยความเสียดายนั้นตัวเขาก็มองไปยังอีกหนึ่งวิชาซึ่งจากนั้นเนี่ยเขาก็อึ้งวิชาที่สองไม่ได้แข็งแกร่งตรงกันข้ามกับอ่อนแอนั่นเพราะมันชื่อว่าวิชาผลิตพนาตามชื่อก็คือวิชาที่ใช้ปลูกต้นไม้ไม่มีคุณสมบัติในการโจมตีเชิงลุกมีทักษะเพียงปลูกต้นไม้ให้พวกมันเติบโตด้วยความเร็ว สีหน้าของมู่เฉินเนี่ยเบลอไปพักหนึ่งเห็นชัดว่าเขาไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าทำไมถึงมีวิชาเทพแสนประหลาดที่มีคุณสมบัติในการปลูกต้นไม้ได้ ต้องการให้ผู้ฝึกเป็นเกษตรกรหรือไง ไม่ใช่มู่เฉินเริ่มตั้งสติวิชาที่สามารถวางคู่ไว้กับกระบวนท่าระดับเซินชูขั้นใหญ่อย่างคัมภีร์มู่เซิน ต้องไม่ใช่วิชาที่ไร้ประโยชน์ วิชาผลิตพนาปลูกต้นไม้ตัวเขาเริ่มทบทวนจากนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปความประหลาดใจจึงปรากฏหรือว่าวิชาผลิตพนาจะใช้เสริมแบบเฉพาะกับวิชาเนี่ยคัมภีร์มู่เซิน พลังของคัมภีร์มู่เซินตัดสินที่สภาพแวดล้อมใช้งานขณะวิชาผลิตพนาสามารถทำให้เกิดผืนป่าขนาดใหญ่ได้ ถ้าผู้ฝึกใช้วิชาผลิตพนาออกมาเพื่อปลูกต้นไม้ก่อนการต่อสู้นั่นไม่ใช่ว่าจะมีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบที่เขาต้องการหรอกหรือดวงตามู่เฉินเนี่ยถึงกับเปิดกว้างขึ้นมาขณะเดียวกันเนี่ยก็อดจะตบมือฉากใหญ่ไม่ได้ความตื่นเต้นเริ่มปรากฏนี่นับว่าสมบูรณ์แบบจริงๆความคิดของผู้อาวุโสตำหนักเทพนาช่างน่าอัศจรรย์ สามารถคิดวิธีปกปิดจุดอ่อนของคัมภีร์มู่เซินได้โดยวิชาการปลูกต้นไม้ เมื่อเป็นแบบนี้ก็สามารถรักษาพลังของคัมภีร์มู่เซินได้แล้ว นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ ถ้าสามารถรวบรวมเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้หลิงพอถึงเวลาเมื่อปลูกมันลงไป จะทำให้น่ากลัวยิ่งขึ้นอีกด้วยความฉลาดเฉลียวไทมู่เฉินพบรายละเอียดยิบย่อยมากมาย ถ้ามีของพวกนี้ก็ทำให้คัมภีร์มู่เซินทรงพลังขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ทว่าเมื่อคิดว่าตนเองต้องปลูกต้นไม้ก่อนสู้รอยยิ้มบางอย่างก็ปรากฏมันออกจะพิลึกเกินไปหรือเปล่ามู่เฉินเองก็หัวเราะ จากนั้นก็ส่ายหน้าก่อนจะพับความคิดนั้นเก็บไว้แม้การทำแบบนี้จะดูพิลึกแต่ตราบใดที่ทรงพลังก็ถือว่าดี ดูท่าว่าข้าต้องทำความเข้าใจคัมภีร์มู่เซินในช่วงที่เก็บตัวฝึกวรยุทธ์แล้วสิมู่เฉินพูดกับตัวเอง การเรียนรู้วิทยายุทธเทพระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาในสมองก็บรรจุไว้ด้วยประสบการณ์ของผู้อาวุโสของตำหนักเทพนาจำนวนมากทำให้ระดับความยากในการฝึกลดลงสำหรับวิชาผลิตพนาความจริงแล้วไม่นับว่าเป็นวิชาเทพด้วยซ้ำ ที่สุดแล้วก็เป็นเพียงวิทยายุทธระดับสั้นขั้นกลางเท่านั้นสำหรับมู่เฉินการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องยาก มู่เฉินเนี่ยค่อยๆสูดหายใจยับยั้งอารมณ์มากมายและประสานมือ ในเวลาต่อจากนี้ไม่เพียงแต่เขาต้องบรรลุขุมพลังทางพลังยุทธเขายังต้องใช้เวลาพยายามทำความเข้าใจกับคัมภีร์มู่เซินให้แตกฉานอีกด้วยเวลาผ่านไปโดยไม่ต้องรีบขณะสถานการณ์โดยรวมของศึกเบญจภาคีเริ่มโหมกระหน่ำตอนนี้ศึกเบญจภาคีดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายชัดว่าในระยะนี้เกิดการต่อสู้และสงครามดุเดือดไปทั่วทุกแห่ง กลุ่มจอมยุทธชั้นยอดที่ประวิงเวลารออยู่ก็เริ่มปรากฏตัวระเบิดพลังออกมานั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนตัวอย่างใจเย็นอีกต่อไปสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือใช้วิธีการทั้งหมดที่มีชิงคะแนนมาให้มากสุดเท่าที่ทำได้เพื่อจะพากลุ่มเข้าสู่8อันดับแรกในตารางเนื่องจากมีเพียงการได้เข้าสู่อันดับนี้พวกเขาถึงได้สิทธิ์เข้าสู่การประลองรอบสุดท้ายได้ชัดว่านี่นับเป็นการแข่งขันที่โหดร้ายไม่น้อย กลุ่มคนที่สามารถพาตัวเองทะยานขึ้นสู่ จุดสุดยอดได้ต้องเป็นผู้ที่โดดเด่นแท้จริงก้าวผ่านผู้คนนับร้อยนับพันกลุ่มการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อ8อันดับในตารางผู้นำกับจำนวนจอมยุทธมากมายขนาดนี้นับเป็นเรื่องยากยิ่งนัก แล้วเรื่องราวก็เป็นเช่นนี้จริง ไม่นานหลังจากพวกมู่เฉินเข้าสู่การเก็บตัวบรรยากาศภายในศึกเบญจภาคีราวกับถังที่อัดแน่นและพองตัวจนระเบิดทุกคนในที่นี้สัมผัสได้ถึงบรรยากาศบ้าคลั่งกระจายอยู่ในบริเวณใจกลางทวีปโบราณกาลกลุ่มจอมยุทธทั่วไปไม่กล้าแม้แต่จะเดินเฉียดเข้าใกล้ตรงกลางนั้น ส่วนกลุ่มที่กล้าเข้าไปพวกเขาล้วนมีความมั่นใจในตัวเองสูงกันทั้งสิ้น พื้นที่ส่วนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของศึกเบญจภาคีไปแล้ว เมื่อกลุ่มคนที่มีความมั่นใจล้นปรี่มารวมตัวกันที่ใจกลางทวีปโบราณกาลสงครามขนาดใหญ่ก็ระเบิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เวลาเพียงไม่กี่วันเพลิงสงครามรุนแรงเริ่มแผ่กระจายไปทุกหัวระแหงของพื้นที่กว้างใหญ่ การปะทะและการต่อสู้แทบจะปะทุขึ้นตลอดเวลาในบริเวณนี้โดยกลุ่มทรงพลังแต่ละกลุ่มจะสำแดงทักษะกลยุทธ์หลากหลายในการต่อสู้คือหลิงไร้ขอบเขตอาละวาดเป็นวงกว้างแผ่กระจายไปทั่วสิ่งที่ปะทุขึ้นจากการต่อสู้ก็คือสงครามหลากหลายรูปแบบกลุ่มจอมยุทธชั้นสูงที่ซ่อนตัวอยู่ที่คอยประวิงเวลาไว้ตอนนี้เผยเขี้ยวเล็บออกมาภายในเวลาไม่กี่วันทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงกลุ่มคนทรงพลังแปลกหน้าที่ปรากฏตัวก่อนจะชนะกลุ่มที่ครองอันดับต้นๆได้ในตอนแรกเป็นจำนวนหนึ่งสุดท้ายก็ชิงคะแนนที่ฝ่ายหามาได้อย่างยากลำบากไปอย่างไม่เกรงใจ กลุ่มคนที่เคยโดดเด่นและแข็งแกร่งจำนวนหนึ่งถูกเขี่ยทิ้งอย่างรวดเร็ว แม้จะพยายามต้านทานไว้สุดกำลัง แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมาในตอนท้ายก็คือ ความเจ็บปวดจากความไม่เท่าเทียมระหว่างกัน ตอนนี้นี่เองที่พวกเขาเริ่มรู้สึกเศร้าเสียใจ นั่นเพราะตอนที่พวกเขาไล่ล่าแย่งชิงคะแนนจากกลุ่มคนที่อ่อนแอกว่าอย่างต่อเนื่อง คนเหล่านี้กลับย่ำไปรอบดินแดนอันตรายในทวีปโบราณกาลโดยไม่หวั่นเกรงค้นหาวิธีการบรรลุพลังในเศษซากอารยธรรมโบราณ ภายใต้การบ่มเพาะนี้ทำให้พลังคนเหล่านี้เพิ่มขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ส่งผลให้ค่อยๆ ดึงความแตกต่างจากกลุ่มที่โดดเด่น และแข็งแกร่งก่อนหน้านี้ ที่มีระดับความแข็งแกร่งคล้ายกันในตอนเริ่มต้น ในเวลา 2-3 วันที่ผ่านมา ทุกคนสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงใน 16 อันดับแรกของตารางผู้นำ นอกเหนือจากบางกลุ่มที่มีพานุภาพแข็งแกร่ง กลุ่มมากมายกว่าครึ่งหนึ่งของกลุ่มที่แข็งแกร่งที่รู้จักกันดี ก็ถูกขับออกจากการจัดอันดับ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้แล้วสำหรับกลุ่มที่เข้ามาแทนที่กลุ่มที่รู้จักกันดี เป็นกลุ่มคนที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา สำนักศึกษาพวกเขาไม่ได้จัดอยู่ในอันดับยอดสำนัก มีกลุ่มหนึ่งมาจากสำนักระดับกลาง ซึ่งพลังของสำนักนี้แทบไม่อยู่ในสายตาเมื่อนับรวมกับสำนักที่เข้าร่วมในศึกเบญจภาคี ทว่ากลุ่มที่มาจากสำนักนี้กลับเอาชนะหลายกลุ่มที่มาจากยอดสำนัก แล้วก้าวเข้ามาในอันดับ 8 ภายในช่วงเวลาแค่ 3 วัน ยิ่งกว่านั้น พวกเขายังคงรักษาตำแหน่งไว้ได้ จนถึงตอนนี้ ไม่มีใครสามารถดึงพวกเขาลงมาจากตำแหน่งนั้นได้ จึงเห็นได้ว่ากลุ่มนี้แข็งแกร่งเพียงใด สถานการณ์ของศึกเบญจภาคีในช่วงนี้แทบจะเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน กลุ่มคนแปลกหน้าไม่คุ้นเคยนั้นยังคงหลั่งไหลเข้ามาราวกับน้ำก่อนจะส่งคำท้าทายไปยังกลุ่มทรงพลังที่อยู่ในอันดับต้นๆคลื่นลูกใหม่แซงคลื่นลูกเก่า เฉพาะกลุ่มคนที่ไม่ถูกโค่นหลังจากปะทะกับคลื่นแห่งการท้าทายเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติสามารถครองอันดับทรงเกียรติบนตารางผู้นำได้ พื้นที่ใจกลางกว้างใหญ่ได้กลายเป็นอนุสรณ์พลีชีพ โหดร้ายเมื่อใดที่มีกลุ่มคนเปี่ยมด้วยพลังคึกเขิมปรากฏ จะมีอีกกลุ่มล่าถอยอย่างอนาถหากต้องการปีนขึ้นไปยังจุดสูงสุด ก็มีเพียงเส้นทางเดียวที่รอพวกเขาอยู่ นั่นคือก้าวขึ้นไปบนหัวของคนอื่น และปีนขึ้นไปทีละขั้น ในบรรดากลุ่มที่อยู่ที่นี่ ซึ่งมีจำนวนเท่ากับดวงดาวที่ส่องประกาย จะมีเพียง 8 กลุ่มเท่านั้น ที่สามารถยืนอยู่ต่อไปได้ ยิ่งไปกว่านั้น ยังเป็นเรื่องเห็นได้ชัดว่ากลุ่มคนทั้ง 8 กลุ่มต้องเป็นเพชรยอดคทา เวลาผ่านไป การแข่งขันสำหรับ 16 อันดับแรกก็ดุเดือดมากขึ้น ทุกวันมีการเคลื่อนไหวและความเปลี่ยนแปลงใน 16 อันดับแรกตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงจะแสดงถึงกลุ่มที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่มระดับความยากลำบากในการเข้าสู่ 16 อันดับสูงสุด ตอนนี้คุณค่าของ 16 อันดับแรกมีค่ายิ่งกว่าช่วงเวลาก่อนหน้า ใน 16 อันดับแรกที่ 1 ถูกครอบครองโดยสำนักศึกษาเซิง จีเฉียนเป็นหัวหน้ากลุ่มที่สองคือสำนักศึกษาหวู่ที่นำโดยหวู่หลิงที่สามเป็นกลุ่มที่มีหัวหน้าที่มีชื่อเนี่ยคุ้นหูนั่นคือเหวินชิงเฉียน เพียงไม่กี่วันเหวินชิงเฉียนนั้นก็เผยพลังน่าตกใจออกมาอีกครั้งนางเอาชนะกลุ่มหลายกลุ่ม ด้วยพลังที่เหนือชั้น ก่อนจะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่3ด้วยมาดของราชินี สายตางดงามกวาดมองโดยรอบด้วยความเย็นชาและความยิ่งทนงราวกับหงส์ผู้สง่างามและทนงในศักดิ์ศรีทำให้หัวใจผู้คนรู้สึกกระตุกอย่างรุนแรงพร้อมกับความหวาดหวั่นระดับเดียวกันผุดขึ้นมาในใจกลุ่มที่มีอันดับตามหลังกลุ่มเหวินชิงเฉียนต่างมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีในศึกเบญจภาคีครั้งนี้ ด้วยพลังระดับนั้นทำให้ไม่มีใครกล้าประมาทพวกเขา การปรากฏตัวของกลุ่มทรงพลังไม่ได้หยุดทำให้ความเปลี่ยนแปลงในศึกเบญจภาคีพลิกคว่ำพลิกหงายอย่างต่อเนื่องเมื่อกลุ่มโดดเด่นกลุ่มเก่าถูกกำจัดกลุ่มคนที่เคยโดดเด่นก็ถูกผู้คนเนี่ยลืมเลือนต่อยพูดถึงก็มีแต่การเหยียดหยามเห็นได้ชัดว่ากลุ่มของมู่เฉินถูกรวมอยู่ในกลุ่มพวกนั้นก่อนหน้าพวกเขาทะยานสู่16อันดับแรกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้หลุดโผไปไกล เมื่อมีคนนึกถึงพวกเขาที่ทะยานขึ้นมาช่วงหนึ่งทุกคนก็ดูเหมือนจะลืมเลือนพวกเขาไปชัดเจนว่าทุกคนปฏิบัติต่อพวกเขาในฐานะกลุ่มตกรอบ เวลายังคงเคลื่อนผ่าน ทุกคนในศึกเบญจภาคียังคงปะทะกันอย่างบ้าคลั่งเพื่อดิ้นรนชิง16อันดับแรกขณะเดียวกันคลื่นหลิงไร้ขอบเขตก็พุ่งมาจากท้องฟ้าในพื้นที่รกร้างเขตภูเขา ในยอดเขาสามลูกคลื่นหลิงไร้ขอบเขตพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าร่างคนสามคนทะยานขึ้นไปส่งเสียงคำราม คลื่นทรงพลังกระเพื่อมรอบร่างพวกเขา ช่างครอบงำอย่างยิ่งทั้งสามคนนี้เห็นได้ชัดว่าคือฉือห่วงเจ้าฉิงซานและมู่เฟิงหยางที่เก็บตัวฝึกยุทธตอนนี้พวกเขารู้สึกดีใจมากเพราะตอนนี้พวกเขานั้นสามารถบรรลุพลังได้เป็นที่สำเร็จแล้วพวกเขาสามารถบรรลุภัยบัติทางพลังยุทธเรียบร้อย ทั้งสามแลกเปลี่ยนสายตากันรอยยิ้มผุดขึ้นขณะทั้งสามกำลังแลกเปลี่ยนสายตาเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวก็ดังขึ้นพวกเขาก็หันไปมองก็เห็นว่าน้ำตกขนาดใหญ่แหวกออกภาพที่อยู่เบื้องล่างคือร่างคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนก้อนหิน คือหลิงสีดำขาวนั้นเริ่มประสานเข้ากันราวกับม่านพลังขนาดยักษ์ซึ่งม่านนี้เองที่ตัดน้ำตกจนแยกจากกันทันใดนั้นม่านพลังที่เกิดจากการหลอมของคลื่นลิงสีขาวดำระเบิดคือหลิงบ้าคลั่งอาละวาดเนี่ยก่อตัวเป็นพายุเฮอริเคนพายุเฮอริเคนเริ่มหมุนราวกับพายุฝนส่วนล่างที่นั่งอยู่ภายในค่อยๆลืมตาขึ้นม่านตาสีดำของเขาดูลึกซึ้งราวกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว มองพายุฝนที่ก่อตัวบนท้องฟ้า มู่เฉินก็สะบัดแขนเสื้อ ท้ายพายุหมุนกลายเป็นน้ำล่วงหล่นสู่บ่อเบื้องล่างทำให้เกิดคลื่นขนาดร้อยจั้งขึ้น ตัวมู่เฉินเคลื่อนไหวไปปรากฏตัวบนฟ้า สัมผัสได้ถึงคลื่นหลิงกว้างไกลไร้ขอบเขตอยู่ในร่างเขา พร้อมกับรอยยิ้มบางอย่าง หลังจากบรรลุภัยบัติทางพลังยุทธคลื่นหลิงที่อยู่ภายในร่างกายก็มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น สมกับเป็นภัยบัติทางพลังยุทธจริงๆ มู่เฉินพูดกับตัวเอง จากนั้นก็มองไปยังผืนป่า ก่อนจะกางฝ่ามือ ตาประทับอันเป็นเอกลักษณ์ปรากฏ ม่านแสงสีเขียวเรืองรองกระจายออกมาจากฝ่ามือ ปกคลุมต้นไม้ขนาดใหญ่เอาไว้ ภายใต้แสงที่ปกคลุม ต้นไม้สูงใหญ่ก็ดูเหมือนจะมีปฏิกิริยา จากนั้นก็ถอนออกจากดินพร้อมกับเสียงดังปัง สุดท้ายกลายเป็นลำแสง พุ่งเข้าสู่ม่านแสงเรืองรองในฝ่ามือมู่เฉิน แสงสีเขียวพุ่งตรงเข้าสู่ม่านก่อนจะหายไป วิชาผลิตพนาช่างวิเศษจริงๆ มองไปที่เงาสีเขียวชอุ่มในม่านนั้น ก่อนจะมองพื้นดินเบื้องล่างที่กลายเป็นว่างเปล่า แววชื่นชมปรากฏ แม้วิชาผลิตพนาจะไม่มีคุณสมบัติในการโจมตี แต่ในสายตามู่เฉินแล้ว ระดับความลึกลับของมัน ไม่ด้อยไปกว่าคัมภีร์มู่เซินเลย เมื่อเห็นภาพนี้เกิดขึ้น ทั้งสามคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็ตกตะลึง มู่เฉินส่งยิ้มให้กับพวกเขา แล้วมองออกไปไกล ที่นั่นคือบริเวณใจกลางของทวีปโบราณกาลแม้ระยะทางระหว่างตรงนั้น กับที่เขาอยู่จะห่างไกลมาก แต่มู่เฉินยังสามารถมองเห็นบรรยากาศแผดเผาจางๆได้ มู่เฉินค่อยๆกำมือแน่น ในที่สุด โค้งสุดท้ายของศึกเบญจภาคีก็เริ่มขึ้นแล้วสินะ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ